สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูบอนสีนะคะ บอนสี สายพันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้บอนไทยนะคะพี่ อันนี้ไกรทองประเสริฐนะคะ ดูลายเขานะคะ สวยมาก อันนี้เท้ามหาพล มันจะออกสีน้ำตาลนะคะ อันนี้แดงแดงน้ำตาลนะคะ พี่คะถ้าพวกนี้กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
ไซส์นี้ตัวนี้จะเป็นหลักพันขึ้นแล้วอะค่ะ
อันนี้หลักพันขึ้นแล้วนะคะค่ะมะขวานรังสรรค์นะคะ
ดานีน เล่นเป็นเด็กผู้ชายแล้ว
นี่ค่ะ หูสวยมาก ดูนะคะ ดูแต่ละใบนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆ ดูชัดๆเลยค่ะ สวยมาก ลำต้นก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าต้นนี้นี่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยพี่
ตัวนี้4,000ค่ะ
ต้นนี้นะคะ กระถางนี้นะคะ อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ 4 ใบ
5 ใบ
5 ใบค่ะ 5 ใบแล้วก็ ยังไม่ขึ้นหลอดเนาะ ค่ะ แล้วก็มา อันนี้สวย
เดี๋ยวหัวทิ่มไปในนั้นลูก
อันนี้สวยมาก อันนี้ รู้สึกว่าจะ
อันนี้นางอันนี้ นางฮองเฮาค่ะฮองเฮาอันนี้ฮองเฮา
อันนี้ฮองเฮาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฮองเฮาสีจะ ดูนะคะฮองเฮา
ฮองเฮายังไม่มีลูกเบบีฮะมาส่งนะคะ
เหรอ ฮองเฮาจะสีแดง แดงสดมากเลยค่ะ ใบเขาจะเรียวมากค่ะ ถ้าตอนนี้ฮองเฮาจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์เนี่ยหลักพันกว่า1,300 1,400อะค่ะถ้าไซส์เนี่ย
ถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่ประมาณ1,300 1,400 นะคะ
แต่ตัวนี้ยังไม่
อันนี้พญาสุรเสนนะคะ
ก็จะมีหูใต้ล่างอะค่ะ
พญาสุรเสนนี่จุดเด่นของเขาก็คือ มีหูนะคะ มีหูที่ใต้ใบนะคะ
เนี่ยค่ะเนี่ย
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะจะมีหูในลักษณะนี้คือจุดเด่น พระยาสุรเสนนะคะ สีเขาก็จะออก แดงชมพูเนาะ
ค่ะ
ถ้าแดงชมพู
สวยมากพอต้อง search ดูตามนี่เลยเพราะจะสวยมาก
ใช่ใช่พอถ้าเขากัดสีเต็มที่อ่ะเขาจะออก
ก็จะสวยแล้วใบใหญ่กว่านี้
แดงชมพู ถ้ากระถางประมาณนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้จะขึ้นเป็นแม่พันธุ์ถ้าลูกจะอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อมีลูก
ลูกก็อยู่ถึง1,000หลักพัน
ลูกก็หลักพันใช่ไหมคะ
ถ้าตัวนี้ อยู่ในตับตัวนี้ยังแพงอยู่
อ๋อ พระยาสุรเสนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นพระยาสุรเสนนะคะ
ส่วนนี้ก็เป็นกุมภกัน
อันนี้กุมภกันนะคะ ดูนะคะ สวยมาก ดูดิ กุมภกันนะคะแดงแล้วก็ขอ
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยไม่มีใครช่วยแล้ว
บใบเข้มนะคะ ตัวนี้นะคะ กุมภกันนะคะ ดูสีนะคะ ดูกันชัดๆเลยค่ะ สีสวยมาก อันนี้เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้ หลัก2,000นะคะ
อันนี้2,000ถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่2,000กว่านะคะเนี่ย
2,000 กว่า
ค่ะ ดูนะคะ อันนี้คงจะเป็นอะไรนะ
อันนี้ค่ะไก่ทองประเสริฐ
อันนี้ไกรทองประเสริฐที่ยัง อะไรนะยังกัดสีไม่เต็มที่เนาะ
ค่ะ
ตัวเนี้ย
ใช่
ค่ะ ค่ะอันนี้ล่ะคะ อันนี้พระนารายณ์นะคะมี3ใบกับ1หลอดใช่ไหมคะ
อันนี้พระนารายณ์ค่ะ ค่ะจะเริ่มเป็นใบแล้วค่ะ
เนี่ยเริ่มแล้ว
จะเริ่มขึ้นใบที่สี่
จะเริ่มขึ้นใบที่4แล้วค่ะพระนารายณ์นะคะ
ไอติมเหรอที่กินไอติมอยู่
อันนี้นะคะสวยมากเลยค่ะพระนารายณ์สีแจ่มมาก ค่ะนี่ค่ะ ถ้าเบบีประมาณนี้เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้จะ1,000 กว่าค่ะ
ถ้าอย่างนี้นะคะประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็อันนี้
อันนี้นายจันหนวดเขี้ยวค่ะ
นาย
นายจันหนวดเขี้ยวโอ้ตัวนี้โบราณมากเลย
อันนี้คือนายจันหนวดเขี้ยวนะคะนายจันหนวดเขี้ยว
หลักนี้ก็1,000 กว่าค่ะ
นายจันหนวดเขี้ยวก็1,000 กว่านะคะใบเขาจะกลมๆนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ
แค่เบบีใบเดียวตอนนี้ก็600-700แล้วอะค่ะถ้าเป็นเบบีอย่างเดียวอะ
โอ้ ถ้าเบบี600-700นะคะ อันนี้นายจันหนวดเขี้ยวดูนะคะเดี๋ยวนะคะให้ดูชัดๆดูสีเขานะคะ สวยมากนี่ค่ะ อันนี้นะคะพี่
อันนี้หงสุวรรณค่ะสวยมากจุดก็พอเต็มที่สวยมาก
นี่นะคะหงสุวรรณค่ะหงสุวรรณ
ก็จะมีสีชมพู
หงสุวรรณก็จะเป็นพื้นขาวขอบเขียวเข้มนะคะแล้วก็มีชมพู จุดชมพูนะคะแต่ถ้าเขาใบเขาใหญ่ขึ้นมาจะสวยมากเลยค่ะ
โอ้โห โดนหน่อยเดียวตัวเล็ก
อันนี้นะคะ พี่คะกระถางนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ 1,000ค่ะ
อันนี้1,000นะคะ
แต่ถ้าไปดูที่อื่นไม่ได้นะเขาขายเบบีกันตอนนี้ก็จะร่วมพันแล้ว
ใช่ พันใช่
ใช่
อันนี้กระถางนี้1,000นะคะ
ค่ะ จะเหลือกระถางเดียวเนี่ยค่ะ
4 ใบ อ๋อค่ะ โอเคสวยๆทั้งนั้นเลยถ้าใครสนใจนะคะของพี่เขาตอนนี้ เยอะมากเลยค่ะ ร้านก็จะอยู่ที่ บึงขวางปากซอย12นะคะ ร้านพี่เขา ตอนนี้ของเข้าเยอะแล้วนะคะสามารถเข้ามาชมได้ถ้าเป็นซอย12นี่จะเป็นร่มเกล้านะคะ ฝั่งนี้นะคะแต่เส้นบึงขวางนี่คือเป็นเส้นทะลุร่มเกล้า
ค่ะค่ะใช่
สุวินทวงศ์เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจแวะเข้ามาได้เลยค่ะร้านพี่เขานะคะบึงขวางปากซอย12นะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเบอร์โทรร้านพี่เดี๋ยวเราจะ ลงไว้ที่ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรพี่เขาไว้ด้วย โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ